ข้างทางอีกแล้วครับ <laughs> มื้อนี้มาเฮ็ดข้างทางนะครับมื้อนี้
ตัวนี้เหลืองอีหลีนี่แหละเอวินเหลือง
จังดอกหนึ่ง เกิดนำกันเลยครับกับ นี่นะครับ
อุ้ย
นี่เด้น้องหนึ่ง
มันน่ะ โอ้ย
อ้าวทางนี้นะครับ เคียงคู่เลย
โอ้ย
กอใหญ่นี่ครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกับน้องหนึ่งกับไอ้วินเนาะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ สวัสดีเอฟซีทุกท่านนะครับผม มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ้านวินในเช้าวันที่แรงหนึ่ง
มื้อนี้มาพ้อกันในเช้าวันที่ 6 เนาะจ้า ตรงกับวันศุกร์จ้า เดือนมิถุนายน พ.ศ. 2568 จ้า
กับพ้อกับน้องหนึ่งนำเนาะครับผม มื้อนี้พาน้องหนึ่งเข้ามาพิกัดป่าสำนักสงฆ์หนองจองหนองไฮนะครับผม อยู่ในเขตบ้านหนองแปน หมู่ 3 ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ หลังจากเมื่อวานเป็นภูสองตาด ฝนห่ำอยู่กลางภูน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
อ่ะ ไปลุ้นกันเบิ่งนะครับ มื้อนี้อยู่ในป่าหนองจองหนองไฮนี่สิได้สิมานเห็ดหยังแหน่นะครับผม
จ้า ไปครับ จ้า
เริ่มต้นเข้ามาก็ข้างทางเลยนะครับ เห็ดหยังน้องหนึ่ง
ใช่ เห็ดระโงกเหลืองเด้น้องหนึ่งหวานน่ะ
นะครับ แม่น ปีกายก็ได้หลายได้อยู่นี่ครับ
ปีกายนี่ได้จูมเพิ่น ปีนี้เพิ่นกำลังไข่เนาะ
แม่น ทางนี้คือดอกงาม
ผึ้งเขาน้อยจ้ะ
อีกครับ อ๋อ
โอ้ย ดอกนี่คืองามจ้ะ
มีเห็ดหยังขาวๆนำน้องหนึ่ง
เห็ดผึ้งไข่จ้ะ
ว่าจะเห็ดตะไคร้
น่ะ
กำลังเห็นเนาะ
จ้ะ
ทางนั้นนี่น้องหนึ่ง
เห็ดกอใหญ่จ้ะ
กอใหญ่กอหลวงครับ ครับ ตูมงามขนาดหนึ่ง
จ้ะ
นี่ครับ
ดอกนี่
ก็งามหมู่แพร่ไผกันครับ
พี่อีกไอ้วิน หาขาเพิ่นก่อนไอ้วิน กินเพิ่นเห็ดระโงกคุณตัวนี้
อีกครับ หันอีกวันหนึ่ง
ใหม่ๆคือโอ้ผักแท้เนาะพี่
เคียงคู่เลยตัวนี้ เอกลักษณ์เพิ่นนี่ตูมใหญ่ตูมหนาแล้วน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
แกงหวานนำครับ หอม อีกบ่ทางนั้น
งามคือเก่า ครับ ขา ตุ๊บ คุณน่ะ
นี่จอดรถข้างทางเลยนะครับ
โอ้ยมาเบิ่งแหน่มาเบิ่งแหน่ คุณนะ
ปุดเป็นขาวๆเลยนะครับ
ละโงกขาวนั่น
ไข่เห็ดระโงกขาวคุณนะครับอีก
โอ้ย สีขาวเป็นหมู่เลยเนาะไอ้วินเนาะ
แมน นี่กำลังเห็น คนมาผู้หนึ่งบ่หนึ่งหรือสอง
มันเพิ่นมาไต่อยู่ในป่าเพิ่นบ่เนาะ
<laughs>
ของมาสวยเลยบ่เห็นเพิ่น
นะครับ
แม่นอยู่ไอ้วิน
แม่นบ่เสกเบิ่งดีๆเด้
นั่นรวมกันเลยเด้นี่บ่แม่น
ตัวนี้บ่แม่นบ่
นั่น
ตัวนี้ก็บ่แม่นเด้อครับไปล้างมือออกเรื่องหนึ่งในห้อง
ตัวนี้แม่นอยู่
นี่ ตัวนี้พัดแม่น
มีนี่ละจุ่มนี่ละบ่แม่น
ตัวนี้ก็สิแม่นอยู่แล้ว
แม่นตัวนี้
เช็คเบิ่งดีๆนะครับสำหรับมือใหม่
นี่
แกว่ามือเก่าก็เคยผ่าที่กันแล้วน้องหนึ่งก็ไปเช็คหลายๆรอบอะเนาะ
นี่ แม่นจ้ะ
อันนี้ก่อแดงใหญ่
เอาเห็ดละโงกแล้วก็เอากอแดงจ้ะ
อันนี้บานไข่สีได้น้องหนึ่งนี่
ไข่โอ้ไข่สีส้มไหมวิน ถ้าสีเหลืองเลยที่พาไปเอา
จังหน่อยบ่
จักหน่อย
อีก3 ชั่วโมงพุ่นบ่
มันยังพอบ่
3 ชั่วโมงบานเนี่ยกัน ไปตูมเย็นนี่เนาะ
แม่น น้องฝนห่ำเพิ่นทีละเนี่ย
อีกนะครับตูมเป็น โอ้ยตรงหนึ่งหักใหม่ยังน้อยในหัน
ของแท้นี่หอดทั้งมดแดง
นี่นะครับ
โอ้ย
เป็นสองๆเลย อ่ะเคลียร์พื้นที่ออกก่อนนะครับพุ่นนะ ขาดการว่าหลายดอกอยู่นะครับ
มดแดงกับพวกมดแดงบาดเอาเข้าไปเอาสีนี่ก่อน
ข้างทางคือเก่านะครับ มาน้ำบานนี่ได้ขี่รถเลาะเลยนะครับบ่คือเขา เรือหลายก็เชิงผู้ได้แค่แนวนี้เนาะน้องหนึ่ง เชิงผู้นั่นพี่น้องหลายอีหลีครับ ทางนี้ครับป้าปลาย
มันเสียงรถกำลังมาไอ้วินพุ่น อย่าฝ่าว่า
ไปเอาหมูใหญ่บนบ้าน
ตัวนี้เหลืองอีหลีนี่แหละไอ้วินเหลือง
เหลืองสดเลยเนาะ
แม่นสีเหลืองๆเลย ฮะช่วงนี้มันเฮ็ดละโงกนี่ละน้อยวินเนาะ ปอกมันไปบ่ได้ก็เอาออกเลย เพราะว่าฝนห่ำเพิ่นนะ
เฮ็ดเปิงก็สิออกปนกันเลยละช่วงนี้
ถ้าเหลืองเนี่ยนี่จูมบ่มักไงปานใดเนาะ
มันคือสีส้มเนาะ
แม่น
เหลืองอมส้มครับจูมใหญ่ เกิดอยู่ในอันนี้ใหม่
เอาแฝดเพิ่นตัวนี้ ปอกขาเพิ่นออกก่อน
นี่ดอกออกเลยนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ เพราะว่าเพิ่นสีส้มน่ะจะเอาตัวนี้ได้อยู่ดอกนี่ นี่ไข่นี่
หามันอีกนะครับ นี่เนี่ยนี่จุดตูมใหญ่
นี่ละ
สีส้ม ย้ายกันมาเป็นสีอื่น แต่เก่าทั้งหน้าพุ่นนี่อีกน้องหนึ่งพุ่น
ไป
มุมบกพุ่นเบิ่งเบิ่ง น้องหนึ่ง
เอ้า ตัวนี้เหลืองอีหลีเด้อเนี่ยวิน เนาะ
งะเพิ่นก็ได้อยู่แม่นบ่เนี่ย
ได้
เพราะว่าไกลอยู่นะครับ จำว่าหัวไฮ่ปลายนาเนาะ ผมบอกหลายคลิปแล้วครับ อยู่นี่เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ห่างจากนามา 700-800 เมตร แต่ว่าป่าย้ายไปฮอดประเทศลาวพุ่นเนี่ยครับนี่
ไกลอยู่เนาะ
เป็นป่าติดไปเลยครับ อีกหนึ่ง
นี่เห็นแต่ดอกเพิ่นกอดเกิดก่อน
ดอกนั้นปล่อย
จ้ะ
เป็นเสือไปนะครับ ทางนี้สีขาวด้วยน้องหนึ่งนี่
ขาวจะสีขาว
เห็นนะ
สี่บนตัวนี่
สีตูมบ่
แม่น ห้า หก
ไปนี่
นี่ดิ นี่
จอดรถไปทางหน้านะครับ ผู้หนึ่งย่างหา คือมีเลยเด้อ ฝามันนี่น้องหนึ่งน้ำบานนี่ก็ได้
โอ้ย บ่เป็นปัญหา กินกันลำบาก
งูประหลัดขีกบ่น้องหนึ่ง
ตัวนี้ปาดแล้วเลย อันนั้นเพิ่นสีอันนั้นล่ะ สมบูรณ์แนวนี้เอาเลย ต้องออกหลายเนาะ
แม่น ปีนี้ประเทศเพิ่งเขาดงพัดบ่ปานใดเนาะ
ว่าเกือบบ่เห็น คันบ่ไป เห็นมื้อละบ่เกิน 10 หน่อยวินเนาะ
แม่น หม่องละเนาะ
แม่น จังได๋จังออกแนว
อ่ะ ใส่ตาด้วยบาด ทางนี้ยังสนุกหนึ่ง
เรียกรับทราบไปที่นี่ อ่ะ เอาจูมเพิ่นผีตัวเหลือผี
ใช่เนี่ยบาน
นี่ นี่
อ่ะ เดี๋ยวก็ตูมเพิ่นนะครับ บานไปปล่อยไว้เป็นเสือคือเก่า
แม่น
ต้องให้เหลือเป็นเสือคู่ป่านำเด้อครับ เอาเบิดเอาเพียนหลายก็บ่ คันเกิดก็น้อยเด้อบาดเนาะน้องหนึ่ง หมู่บ่ใหญ่
ไป
ข้างทางอีกแล้วว่าน้องหนึ่งทางนี้
ตะเปาะตะแปะอยู่นี่
สีเหลืองบ่บาด
แม่น เออ มันสิขึ้นมา
ต้องเกิดนำโพนเนาะครับ จังสิบ่เลิกเนาะ ขาเพิ่นเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ ตัวนี้ในบาดินทรายเนาะ
แม่น ทางนี้สีขาวบ่บาด
สีขาวจ้ะ สามดอก เปิดดอกหนึ่ง
ใช่ บางมือมาอยู่เพิ่นบ่
จ้ะเนาะมีใครอีกตัวนี่ อู้คือเลิกแต่ คนน่ะ
ใส่ไข่
พูดก่อน
นี่ครับ เช็คละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันมาเกิดนำกันได้กันสีขาวนี่
อุ้ยนำหมูขึ้นมา
ข้างโพดนี่นะครับพุ่นนะ จักดอกหนึ่ง
2 4 6 7ไอ้วิน
อ่ะ
ขนาดพนัน10กว่านะเพราะว่าเป็นหมู่เดียวกันเนาะ
หมู่ใหญ่ก็อยู่ถึงผู้เพิ่นเด้อนี่ โดยเฉพาะละงูกเหลืองเก็บมาก่อนนั่นนะครับบ่ได้นับเลย ฝ่าวนะครับ แต่วันนี้พี่น้องก็สิบ่หลายดอกเพราะว่าหมู่บ้านนี้มีคนมาเพิ่นบ่ทันออกเนาะ
ก็สีฟ้าวนั่นบ่แม่นหยังไอ้วิน ย่านฝนห่ำคือเก่า
อีกอย่างหนึ่งพี่น้องแจ้งไกลๆนี่เพิ่นก็กรีดยาง
ฝนบ่ตกเนาะ
เทิงเฮ็ดออกทั่วนะครับแต่ว่าน้องเมฆนั่นคนหลายอยู่มื้อนี้ว่าสันข่าวมานะครับ
แต่ว่าก็ออกคือเก่านะน้องนึงว่าเฮ็ดละโงกเพราะว่าเพิ่นโผล่ตลอดเนาะ
เลยเลือกพาน้องหนึ่งมาพี่ครับบ้าน
มาทางเจ้าของถนัดเนาะ
แม่นมาทางห้วยไปนา ป่าชุมชนนี่แหละครับ
ที่นี่ขี้ดินแน่เพราะว่าฝนตกหน่อยวินเนาะ
แม่นเมื่อคืนก็ตกอีกเด้ครับ
เดี๋ยวเสียงรถพี่น้องเพิ่นก็มีอยู่นั่น
ครับไข่เพิ่นนี่ก็ข้างทาง เกิดน้ำกันได้นี่ครับเมื่อผมว่าให้ระวังให้ดีนะครับ
พวกพี่น้องเพิ่นขี่รถหาเลยเด้วินเลย ธรรมดาเด้อ เพิ่นนี่แม่นอยู่บ่เลย
เสกเบิ่งดีๆนี่แหละครับนี่ละงากนี่ก็ละงากได้ครับนี่
บ่แม่น
อันนี้เสกเรียบร้อยครับข้างค้อนมันปลา
ไข่เรื่องแน่นอนบ่ไอ้วิน
ไข่เหลืองแน่นอน เสกดีๆก็สิได้สิ่งที่มีประโยชน์จากธรรมชาตินะครับทุกอย่างนี่มีคุณอันนั้นมีโทษมหันต์นะน้องหนึ่งในโลก
แม่นจ้ะ
เสกดีๆครับ พี่แม่พี่น้องหนึ่ง เพิ่นย้ายขึ้นมาพี่ตัวนี้ ตัวนี้หุ่มพยอมนะครับนี่ ต้นพยอมไปเลย
จัดรัวๆหน่อยวินเนาะ
อย่ารัวแห้งได้หนึ่งหนึ่งมุนเบิดเลย
ใช่ล่ะ
แม่นบ่
แม่น นี่ก็แม่นได้นี่เฮ็ด <laughs> นะ
ถวดกับหลาน
นี่อีกพุ่นอยู่ไหนเห็นไหม
ออกเกือบเบิดสมองนะน้องหนึ่งมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะรายการก่อนไอ้วิน
ทางนี้เห็ดก่อแดงอยู่มัน
จ้ะ รายการก่อนจักบาท
เกิดนำกันเลยครับกับเห็ดก่อแดงใหญ่ กันสิเลาะน้ำห่มเพิ่นนี่เบิดมือก็บ่ทั่วเด้เนาะน้องหนึ่ง
แม่น
ก็สิไปหม่องหลักๆเพิ่นล่ะครับ
มาพี่อีกไอ้วิน
นี่ครับ นี่ก็ยังออกมาใส่ปลานะครับ นี่เป็นบา
ว้าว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 พอแล้วพอแล้ว
นี่เห็ดระโงกอีกแล้วโอ้ยออกคักนะครับมื้อนี้
สามดอกมือ
วิดบามาก็จะเป็นดงนะครับ
ดงก็เป็นเห็ดไอ้วิน
ระโงกอีกแล้วน้องหนึง
แม่นจ้ะสีขาว สวยๆนะจ๊ะ
น้องหนึ่ง
เสกระยะก่อนนะไอ้วิน แมน
สีขาว เห็นว่าครับนี่หน่อยเป็นใบไม้โปกอยู่
เพราะว่า บ่เสกบ่ได้ได้ไอ้วินเพิ่นเคยเกิดเจียมกันในนี้
เห็นว่าวังหันนี้นะครับ
นะ
มีบาน
ระโงกเหลืองจ้า
ตัวนี้เลยน้องหนึ่ง
โอ้ตัวนี้ไข่ไอ้วิน
เป็นขาวนะครับ รสชาติดีคือกันเด้อครับนี่
สวย เอาบ่แม่น
<laughs> ตาลายแล้วน้องหนึ่ง
มันน่ะ โอ้ย
แต่ว่าใหญ่เพิ่นเป็นล่าเด้อครับถ้าเป็นล่าสิขมนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ตัวนี้ได้บ่
โอ้ยได้เอาหลุดเลยไอ้วินงามปัน พูดดิ
นี่แกง รสชาติเดียวกันกับเห็ดเผิง้เขาเลยเด้อครับนี่
โอ ย จักสิว่าจังใดบอกก็
ได้ชิมแล้วก็
ปู
สิลืมไม่ลงครับ
พุ่นน่ะ โอ้ย อุ้ย
ทางนี้บ้าน
หงกาลายตุปุจ้ะพุ่นน่ะ
ก็บ่ได้ออกเห็ดชนิดเดียวได้ครับอยู่ป่านี่เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
นี่เพิ่งไข่อีกครับ
มา
อยู่นี่บ้าน
ตัวใหญ่จ้ะ
นะครับก็จะขึ้นไป นี่ลงมาทางวัดแล้วก็ลงมาทิศใต้นะน้องหนึ่งเนาะ
จะเป็นต้นเจนผลแล้วเนาะ
ขึ้นไปถึงพุ่นละครับบ้าน ทางตะเวนออกพุ่นนะครับ ข้างทางอีกแล้วครับมื้อนี้ ตัวนี้เป็นจังได
ตัวนี้เป็นเสื้อ
เห็ดผึ่งว่าแม่นเห็ดผึ่งตับเต่าใหญ่นะครับ ตัวนี้เห็ดผึ่งอย่างหนึ่ง
เห็ดผึ่งเนื้อแอจ้ะหรือว่าผึ่งขาลาย พูดอีกคน
ครับแกงนุ่มละมุน
พี่อีกไอ้วินพูดทั้งไหน
นะครับ อย่างนั้น
โอ้ยโยวับโหลดว่ามันอีหยังอยู่ในอันนี้เพิ่น
อย่างนึงเปิดออกเรียบร้อยทางนี้
ระโงกขาวจ้าตรงนี้
เสกดีเลยน้องหนึ่ง
เช็คดีไอ้วินมั่นใจ
เปลือกเพิ่นสีบางๆนะครับ
ปวกว่าแต่แผลบๆแผลบๆอยู่
ปวกหลวงปวกใหญ่ เป็นอีกเด้อ
จ้า
นะครับ ทั้งจูมทั้งบานทั้งไข่ แต่ว่าละโงกขาวเนี่ยว่าฉันค่อยเห็นบานนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
เริ่มรอบสองเนี่ยนี่เนาะอยู่นี่เนาะ
แม่น
น้องจองนี่ครับ
นี่เปิดใหม่ออกนี่ โอ้ย
กอใหญ่ครับ
คุณนะ
ข้างทางอีกแล้วครับ <laughs> วันนี้มาเฮ็ดข้างทางนะครับวันนี้ เฮ็ดอย่างหนึ่งหนึ่งตัวนี้
เห็ดระโงกอุ้ยไผละทำเพิ่นนี่
โอ้ละโงกเหลือง
เพิ่นบ่เห็นติดเป็นไข่อยู่นี่ พี่อีก
นะครับปูแล้วก็มี
กำลังเนาะ
กำลังออกอาการก็มีครับ ออกอาการในหูว่าเป็นละโงกเหลือง
แม่น
ตูมเป็นครับ
อีกพี่กระวิน
นี่ครับ
พูดข้างใน อีก อุ้ย
นี่เด้น้องหนึ่ง
เพิ่นน่ะ นี่อีกนี่ นี่
รถมาพอดีขวางทางเป็นเลยเด้อน้องหนึ่งรถ
เดี๋ยวเด้อจ้ะใจเย็นๆ อีกจ้ะ
ผัดไข่สีใดน้องหนึ่ง
สีขาว
มันสีเหลือง ขาว นี่บาน
กอใหญ่จ้ะ โอ้ยขาวคน
นี่บาน
เพิ่งมาแด่จ้ะ
ความสัมพันธ์กันนะครับ ครับ นี่ครับ ทางนี้ในบ้าน
เหลืองจ้ะ
ไข่เห็ดละโงกเหลืองนะครับ เป็นนะ แม่นบ่ล่ะน้องหนึ่ง
แม่น้องหนึ่งสิอีกแล้ว
เสกจนเปิดไปทาแล้วนะครับ
แม่น จนหาทาแล้วล่ะไอ้วิน
ตอนนี้ก็อยู่เทิงคำเต็นเนาะน้องหนึ่งคำเต็นนี่ส่วนมากสิเป็นไข่เนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
สิได้อวยออกลงเมื่อทางพุ่นละครับบ้าน ทางนนทองพุ่นละครับ บ้าน
ตัวนี้ไข่ขาวจ้ะ
น้ำขาวเนาะตัวนี้นี่ครับ
นี่เด้ ชอบพี่อีก
ข้างๆกันนั่นขาวดินนะครับบ่แม่น ตัวนี้จังแม่น นี่แปลนเอง
เป็นแป้น
ขาวคือกันมันน้องหนึ่ง
ขาวแล้วน้องหนึ่งเลย
ทางนี้จะไข่
เรียงมาเลยเป็นสายเลย
พูดนะครับ พูด นี่สีขาวนะครับนี่
พี่
มันกำลังแมงกัดกระปอกเพิ่น
ไอ้วิน
พูดอีกนะครับ พูด อ่ะ
บ่บาด
หนึ่งจัดการ
มา ไข่ใหญ่
เก็บผลผลิตไข่จากธรรมชาติครับ
ๆ หอมๆ เลยนี่ทันแกงนี่เนาะไอ้วินเนาะ โอ้ย
อย่างน้ำเลยได้นี่
มาเลย มาเลย ไปเลย มาเลย
กำลังพ่นดิน เสียงหมุนดินดังขากๆเลยครับ
โอ้โห เป็นตาหยาน
หนึ่งเบรกรถมาชักเลย ผ่ากลางมาเลยบ่น้องหนึ่ง
หนึ่งผ่าก็บ่เห็นได้ไอ้วิน เห็นไข่หน่อยเพิ่นนี่
ว่า
ผ่ากลางย้วยขี่รถหันลงมาเอา
เพิ่นก็สิมาเลี้ยงกันแนวนี้แหละครับ ก็เป็นกลุ่ม
เป็นสายเนาะ
แม่น นี่นะครับ
ยังอีกอยู่เลยน่ะทางไหน
ยังอีก นี่ ไข่
ไข่หนึ่ง อุ้ย บ่แม่น พี่เด้อีกพี่
ทางใด
พี่ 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 พี่เด้อีกพี่
อ่ะ ขี่มาปาดพร้อมกันเลยหนึ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึง
จะเป็นจูมนี้
อุ้ย
หลายเลยครับ นี่ไข่หมู่นี่เนาะ 10 เปินเนาะ
แม่นจ้ะ
ยังบาดนี้น้องหนึ่ง
ตันใหญ่ ตันใหญ่นั่น
ตับเต่าใหญ่นะครับ
คือมีดอกเดียว
ตับเต่าตับควายเพิ่นนะ
อ๋อ
อ้าว ทางนี้บาน
สีเหลืองจ้ะ
นี่นะ ประวัติสนทางเพิ่น เพิ่นเป็นจูมเด้นี่ อ่ะ ใส่ถุงแล้วบ่บาน
ใส่ถุงพร้อมเลยพี่ พี่เด้พี่ เพิ่นทั้งเพิ่นจูม เพิ่นทั้งฟังทั้งพี่เป็นไข่เนาะ
แม่น เก็บไข่กันครับ สิพาไปเบิ่งตูม นี่นะครับ
เป็นจูมเพิ่นจ้ะ
สีส้มนี่นะน้องหนึ่ง ละโงกสีส้ม มีบาน
ผึ้งไข่จ้ะ
นี่ครับ
มันมีดอกหน่อยที่
ไข่ นี่
บ่นี่ โอ้โอ้โอ้
มาเอาดอกปีก่อนน้องหนึ่ง
เอา
ก่อใหญ่
เดี๋ยวได้อีก
เดี๋ยวน้องหนึ่งงงก่อนครับ เก็บเห็ดจนงง เอาดอกนี้บาน แกงน้องหนึ่งนะครับ ทางนี้น้องหนึ่งมา
โอ้โอ้ ขาน้ำบาดนี่ โอ้
ขาว เหลือตุ่มหนึ่งครับ เอาล่ะนะครับ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ เอาเห็ดระโงกขาวดอกสุดท้ายแล้วก็เดินทางมาฮอดทางออกพอดีนะครับ หัวสำนักสงฆ์หนองจองฮ่องไฮนี่แหละนะครับ ผม นี่ก็สิเป็นไฮ่มันนะครับ ทางซ้ายมือไปทางนี้ก็สิเป็นสำนักสงฆ์หนองจองฮ่องไฮนะครับ ก็เห็ดมื้อนี้ก็กำลังออกอยู่นะครับ ผมหลายชนิดอยู่นะครับ คือในคลิปนั่นแหละ แต่พ่อแม่พี่น้องมีเวลาว่างก็เข้ามาเบิ่งได้นะครับ ไปครับ ไปเบิ่งผลงานโดยสรุปโดยรวมกับหนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้ก็เกือบบ่ายโมงแล้วนะครับ ผม สิได้สิมานเห็ดหยังแหน่นะครับ ได้ส่ำใดนะครับมื้อนี้ นี่นะครับ น้องหนึ่งก็มานั่งถ่าย เป็นไงน้องหนึ่งมื้อนี้
มื้อนี้ให้สองนิ้วเลย วินปลาหลาง สุดยอดแฮง
คักแฮงนะครับ นี่นะครับ เป็นเห็ดหยังแหน่นะครับ เข้ามาที่แรกก็เป็นเห็ดเผิ้งเขาก่อนเนี่ยนะครับ
เห็ดเผิ้งเขาน้อย เห็ดกอ เห็ดระโงกน้อยวินเนาะ
แม่นนะครับ นี่ครับ น้องหนึ่งแยกเห็ดเผิ้งมาไว้ถุงนี้นะครับ
แม่นจ้ะ ส่วนพวกนี้จะเป็นเห็ดเผิ้งเบิด ตานี่จะเป็นเห็ดกอ แล้วก็เห็ดระโงกขาวเนาะ แต่ว่าตานี่จะมีขาวน้อยหนึ่งจ้ะ แต่ว่าพวกนั้นเป็นเหลืองเนาะ
แม่น เป็นไข่ มีไข่ มีตูม ก็คัดเลือกดีๆ เนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็คักคือกันนะครับ
ก็คือเก็บให้เบิ่งแล้วเนาะ ไอ้วินเพิ่นสิเกิดแกมกันเนาะ
แม่นครับ พ่อแม่พี่น้องก็คัดแยกดีๆ นะครับ
แม่นจ้ะ
ผมก็บอกทุกคลิปนะครับ บ่ว่าสิซื้อเพิ่นหรือว่ามาเก็บเองเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
ไปคัดแยกสองสามเทื่อเพิ่นละครับ เพื่อความมั่นใจเนาะ
จ้า เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับไอ้มินก็พาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็ยังถือว่าโชคหมานขนาดเลยเนาะจ้ะ มื้อนี้พาไปหาป่าหนองจอง ซ้ำว่าได้สามกะตาเฮาเนาะจ้ะเนาะ เป็นเห็ดเผิ้ง เห็ดกอ แล้วก็เห็ดระโงกเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้า ถืกใจอย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอ้วินเด้อจ้ะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะจ้ะเนาะ ว่าน้องหนึ่งกับไอ้วินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านนะครับผมสำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่าในมื้อนี้นะครับผมวันศุกร์ที่6มิถุนายน2568นี่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ สุดยอดความหมานเลยนะครับมื้อนี้สำหรับหมายสำนักสงฆ์หนองจองห้องไห้ บ้านหนองแปนหมู่3ตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนี่นะครับผมหมานจนได้ใส่ถุงนะครับมื้อนี้ ก่อนจากกันมื้อนี้นะครับขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่าน ที่ร่วมแนะนำติชมให้กำลังใจเข้ามาในรายการ ผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์ช้าบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านไว้นำ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก่อนจากกันทุกมื้อทุกเว็นเป็นประจำนะครับผมก็สิขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ผู้ขาทุกท่านที่เขามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกายสุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ